อุ้ยมีคนกระตุกนะ อุ้ยสบายสบายคือ
มันว่า
คือเยี่ยๆแล้ว
อย่าบอกว่าไปไล่ข้าวเนี่ยแปลงร่างเป็นนักฆ่าไปไล่
เอฟเฟกต์หัวดำหัวดำเอฟเฟกต์หัวดำ
คุณอาน่าจะนี่อยู่ในบ้านอยู่ปะเขามันไม่น่าปล่อยอ่ะ
นี่ไม่เราไปลงบนปั๊มบนปั๊มบนปั๊ม บนหลังคาปั๊มอ่ะ
คนดูดูช่องไอเฟกว่าดูช่องไอเฟกว่าคนดู
กล้องซูม
ตังคือน้อง มา
เอาตังค์ให้ด้วย
คุณอาหลุดแล้วเหรอครับคุณอา
579
เบค
ต้องปล่อยกูไอ้เหี้ยกูคือใครอ่ะ มันปล่อยกูอยู่แล้ว
โอเคครับคุณอา
ภาพโหลดมาภาพไม่ค่อยโหลดมา
ไอ้เหี้ยแม่ง
โอมา ตังกูใช้ของมึงไปเท่าไหร่
เฮ้ยเราไหวนะ
เบค700,000เลย
ไหวไปกลางไหวค่อยเฮ้ยสวยเอาไว้ตรงกลางนี่แหละเดี๋ยวมันก็ลงมา
ไหวนะหลังบ้านมันหลังบ้านมันมากวนเลย
เอ็นจะพังเอ็นจะพัง
เราให้เพื่อนไป
แม่งบอกเราเดียว
เพื่อน
เหี้ยลวดเลย
เหี้ยกากคุยกาก
อะไรวะ
ตัดคุยมีแต่กากไอ้
กลางไฟเขายิงฟรีนะแก้หน่อยดิ
ไฟมาทำไมมา เอ้ยช่วยยิงกันกลาง
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิชุบเพื่อน
ไม่ได้จังหวะเล่นเลยว่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยคุยอะไรวะไอ้เหี้ยกูผิดว่ะลุกมาก็ไอ้สัตว์เอ้ย คุยกูมีจัดเลยว่ะไม่ได้จังหวะเล่นเลยว่ะ
เหลืองเฉยเลยเหี้ยเหลือง
เลขอะไรเลขอะไร
เหลืองเลยเหี้ย
2 8
คุยเลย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  คุยเลย
ในวัน30ไปสัตว์
ฝั่งหน้าปั๊มกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำทีนะ ปีหน้าปั๊มหน้าปั๊ม
หน้าปั๊มเห็นเปล่า
ปั๊มกูโดนซ้ำยิงหน่อย
ใต้เปล่าเออใครหน่อย
โอ้งิด
เอ้ยยิงให้หน่อยมันจะวิ่งมาตรงสวน
ไอ้เหี้ย
ซ้ายมือซ้ายมือ
กูไม่มี
กูโดนกดยาวเลยไอ้เหี้ยกากไฟของนวดหน่อยปืนไปไหนปืนไปไหนปืนไปไหน ไอ้เหี้ยทิ้งไปไหนไปไหน เข้ามายิงปีเห็นไหม
เออเฟรมมันก็ช่างไม่อยู่แล้วมันเกิดจากอะไร
มันเกิดจากคนปรับภาพสูงแล้วค่ะ
ปรับอะไรที่นี้
โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงไหน
อันแรกเท็กเจอร์เลยไหม
ทำไมมันไม่
ตัวกินเลย
หายแค่แล้ว
กินสัตว์เลย
ยี่ ไอหมายยัดแม่ในวอ ปืนวงนอกมัน
เพื่อโดนเกลือเพื่อตายกระจอก
ฮะ
ถูกไหม มันมาก่อความวุ่นวาย
ฮะ
ถ้าบอกมันก็ได้ส่งหลักฐานที่เกี่ยวกับเขาขู่มาก็ได้
ใช่ใช่ส่งไม่เอาที่ว่าให้เขามาสารภาพอ่ะเขาเคย
กลางมันไม่ได้ลุกเลย
มันยิงแต่อยู่หรือเปล่าวะอะไรวะ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
มันไม่น่าเล่นแก๊งแล้วไอ้บอล
ตามมาตบเพื่อนหน่อยดิ
เราเอาศพเพื่อนหน่อยหลังบ้านเราหลังบ้านเราในวอนี่กูไหม
เอาลงมึงวิ่งตามสุดเพื่อนหน่อยไอ้ไฮเฟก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 ชุบเฟกชุบเฟกชุบเฟกชุบ
เฮ้ยเราไหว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 ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเราไหวค่อยๆเล่น
ศพเพื่อนมาดีศพเพื่อนมาดีศพเพื่อนมาดี
ยิงได้ดิ
ศพเพื่อนเอาศพเพื่อนชุบชุบ
เอาซีวิกให้ล่วงดิเอาซีวิกให้ล่วงดิ
ไม่ไอ้ศพหัวน้ำเงินเปล่าเอาศพหัวน้ำเงินมาเอาศพหัวน้ำ
ออกนึงออกซ้ายขวาดิ
ยิงหน่อยยิงหน่อยฝั่งไฟยิงหน่อย
มีฝั่งนี้ปะ
เราไหวนะตรงกลางเราไหวไหม
เฮ้ยมันยิงไม่ล้มใส่นาโน
เดี๋ยวยิงไม่มีนาโนไม่มีนาโน
3 3 3 3ค่อยๆเล่นน้อง
นี่
อุ้ยคนในวอล21แล้วเนี่ยเหมือนจะบ้าได้เนี่ยปืนรอบนอก10 คน
เฮ้ยซ้ำแทนหน่อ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 ยค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
เล่นหลังบ้านมาหลังบ้านเอ้ยหลังบ้านเราเอาเดี๋ยว
ไอ้ไว้ทำไมอ่ะไอ้ไว้ทำไม
ให้เร็ว
เอาไอ้ไว้มันทำไมไว้ไม่อยู่แก๊งนี้อ่ะ
อิจฉามึงเลยที่ตูเลีย
ขอดูมันหน่อยดิไอ้สัตว์
โอ้ยโดนชนควย
ใครเล่นมีดเท่ากับแหลก
ไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงนะเพื่อนไม่ต้องยิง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 เนี่ยเสียหลัก
ไฟกลางมาเล่นด้วยกันนะบ้านมึงแยกชิบหายเลย
กล้วยไปเล่นกล้วยไปเล่นกล้วยไปเล่น
เอาศพออกหน่อย เคลียร์หน่อยได้ เล่นตรงนี้ด้วยกันให้เคลียร์หน่อยเพื่อนเล่นให้เคลียร์หน่อย
โอ้ยเอสมันมาตีซัมบ้ามันแค้นเหรอ เอากูออกใช่ไหมไว้บอกเอากูออกกับมึงอุ้ย อุ้ยสิง
กูไม่วัด
กูไม่วัดเออเอ้ยเอ้ยเออว่ะ อุ้ย
สัตว์ตีตาแล้วมึงอุ้มออกไปดิเฮียไม่ใช่
ฟังเบนหน่อยตรงน้ำบอกสวยฮัลโหล เฮ้ยใจเย็นอย่าลงตัว
โอเคพี่
มันเล่นฟังจัดเลยว่ะ
คุยไปคุยพี่กูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมีแต่ปากมึงอ่ะมึงมีแต่ปากไอ้เหี้ยมีแต่ปากคุยแล้วคุยไอ้สัตว์เว้ยพี่รักเหรอไอ้ควายไอ้ควายกระจอกไอ้เหี้ยเป็นคุยพี่กูอ่ะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกากมึงตัวกากเลยไอ้ควายมึงตัวกากเลยมึงตัวกากเลย
ไอ้เหี้ยนี่รักพี่ไอ้เหี้ยนี่แหลกไอ้เหี้ยนี่รักพี่กูอย่างฮา
น้องชายเฮียตายโอ้ยเฮีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ตาย
ทำคุยมึงไอ้สัตว์เหี้ยปากไอ้เด็กเหี้ยไอ้ควายเป็นคุย
ไว้มันเป็นไอ้ไว้มันเป็นดูดิ อุ้ยอุ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยน่ะ ไว้แล้วมันกระโดดขึ้นรถไว้
ทำเชี่ยงไว้เชี่ยหลุดไอ้ควายกาก
อุ้ย
ทำเหี้ยมือไอ้กายควายเหี้ยกากไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกากไอ้ควายมึงทำเหี้ยมึงไงไอ้ควายไอ้เหี้ยโง่มึงทำควายพวกกูได้ไว้ควายอย่างกากเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแต่ละตัวไอ้ควายกระจอกไอ้น้องมาควายมาวัดกูกลัวไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้สัตว์อย่างกากเลยไอ้ควายอย่างนี่มามึงไงไอ้เหี้ยโง่ ไอ้ควายอย่างกากเลยไอ้เหี้ยโง่
โดนเลยเหี้ยไว้
มาซ้ำตัวเดียวต่อพี่โองมาซ้ำตัวเดียว
ไอ้แบ็คตายดิไอ้น้องไอ้แบ็คไอ้ควายไอ้กระจอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันด่านะ
ไอ้พี่มาอุ้มศพตรงผมหน่อยดิ3 ศพอะ
ปืนไม่ต้องสนใจไฟแล้วไปจับปืนสนจับปืน
<laughs> กูขอเปิดเพลงนี้ให้บางบอลนะ แล้วกูมาตรงนี้ต่อ
โอ้
ไฮเฟก
ลืมไป
ไม่พี่ไม่อยากจะ
ขอโทษขอโทษ ไอ้นะโทษลืมไปโทษลืมไป มันหลวมตัวไปไหนโทษที
มึงฟังนะมึงถือศพเสร็จใช่ไหม มึงไปกดตังค์แล้วพารถออกถ้าจะห่อ
ฮัลโหลเพื่อน
ไม่ต้องซ่อมเสียเวลาน้ำมันเติมเต็มด้วย
เฮ้ยทำไมจอเกมผมล็อกเงี้ยไอโทรไปไหนแล้วอะ
รู้อะมันออกแล้วเหรอ
มันไปไหนแล้วอะ
ออกแล้วมันเนี่ย นั่ง react ช่องบนเนี่ย
กูเห็นมันนั่งดูบอลอยู่ โอ้ย ไอพีเอสยังเยอะไอ้น้องภูมิใจว่ะเฮีย หาลั่นการ์ดจออันแม่งเลย ดูบางบอลอุ้ยเชี่ย ทำไมครับ
คลิปอยู่นู่นอ่ะ
แรกตรงนู้นดิ
แรกแล้วต่อ
แล้วแจ็คพอตมันเท่าไหร่วะเนี่ยแจ็คพอตอ่ะมีเขียนบอกป่ะ
มันมีบอกนะแต่มันมันมีบอกให้อ่ะ
เฮ้ยไหนน้องกูจะดูแจ็คพอตไหนลบดิแจ็คพอตเท่าไหร่เนี่ยไม่ต้องปัดได้ปัดได้ ไอ้ก๊อฟตู้เป็นแจ็คพอตเท่าไหร่วะพี่
ไม่เอาแก๊งเลยว่ะ
ตู้สล็อตแจ็คพอตเท่าไหร่
ร้อยจิตเลยก่อน
ใช่หรอ
ได้แต่โอกาส 0.0
คุณถึง100เลยเหรอสมมติเราหมุนเป็น 5,000 นี่เราได้50 ล้าน5 ล้านป่ะ อ๋อ
มันน่าเอาแบบว่าพวกรถประมูลไปไว้ที่ในแก๊งก่อนเนาะเราทำงานแล้วก็บินทำงาน
บังคับตลอดเวลาด้วยเนี่ย
ต้องไอ้นี่พี่อะไรวะดับเครื่องอ่ะ
กูจะหลุดไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ยพี่เอาของผมไปไหมเนี่ย
ไม่พี่ขอไอ้เริ่มมาเอ้า
ช่วยยิงตลอดดีกว่า ไอโจไปไหนอ่ะ